หลักก็มีอยู่ห้าข้อนะครับ ข้อหนึ่งก็คือจะส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ปัจจุบันเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเชียงใหม่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเรานะครับ เทศบาลนครเชียงใหม่ของเรา นับถึงวันนี้ก็มีอายุจัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดแปด มาถึงณปีนี้ก็ เจ็ดสิบแปด ปี แน่นอนครับความที่เป็นเมืองใหญ่อันดับต้นๆของภาคเหนือตอนบนเนี่ยการท่องเที่ยวถือว่าเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาเศรษฐกิจ ฉะนั้นผมมีแนวความคิดที่อยากจะพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวของเทศบาลนครเชียงใหม่ โดยปี สองห้าห้าแปด นี้จะเป็นปีแห่งการเปิดประตูสู่อาเซียน ตามแหล่งชุมชนของเราตอนนี้ต้องยอมรับความจริงว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องการใช้ภาษาสื่อสารและความรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนของเรา ฉะนั้นผม มีแนวความคิดที่จะส่งเสริมตั้งงบประมาณส่งเสริมจากศูนย์การเรียนรู้ในกลุ่มของ AEC ให้ เก้าสิบสี่ ชุมชนของเราได้รู้ถึง วิถีชีวิตของการเปลี่ยนแปลงที่จะมามีผลกระทบกับชุมชนในเขตเทศบาลของเรานะครับ นโยบายที่สองก็คือเป็นนโยบายเกี่ยวกับความปลอดภัยและชีวิตในทรัพย์สิน แน่นอนครับ ความ เป็นพลเมืองที่มีพลเมืองหนาแน่นในเขตเทศบาลเรามีพลเมืองอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าคน ประชากรแฝงอีก สองแสน กว่าคน สองแสนห้าหมื่น กว่าคน ไม่นับรวมจากกลุ่มที่มาจากชานเมืองอีกประมาณร่วม สองล้านห้าแสน กว่าคน ฉะนั้นปัญหาอาชญากรรมจงเกิดขึ้นมากมายในตรอกซอกซอย ผมมีแนวความคิดที่จะผลักดันให้มีการติดกล้อง ซี ซี ที วี ทุกซอกทุกซอยทุกมุม แล้วก็จะจัดหน่วยเคลื่อนที่อาสาสมัครตรวจเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นโยบายที่สี่ นโยบายที่สามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความสะอาด ปัจจุบันขยะของเรามีปริมาณ สามร้อย กว่าตันต่อวัน การจัดเก็บขยะของเราก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าในตรอกซอกซอยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้มากมาย แม้กระทั่งถังขยะที่อยู่ก็ทรุดโทรมไปจำนวนมาก การจัดเก็บขยะบางวันรถจัดเก็บวันละเที่ยวก็ไม่เพียงพอ ถ้าผมมีแนวความคิดที่จะจัดเก็บวันละสองเที่ยวคือเช้าเย็น การแก้ปัญหาระยะเบื้องต้นนะครับ การแก้ปัญหาระยะยาวของขยะเมืองเรานี่ ผมมีแนวความคิดนโยบายที่จะจัดตั้งหาแหล่งที่จะตัดทำเตาเผาขยะเป็นถาวรระยะยาวให้ยั่งยืน แล้วก็จะหาพื้นที่ฝักผมฝักผมขยะ โดยจะจัดทำให้เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ นโยบายที่สี่เป็นนโยบายเกี่ยวกับการจราจรนะครับ การจราจรของจังหวัดเชียงใหม่เราปัจจุบันต้องยอมรับความจริงว่ามีปัญหามากมายเพราะจากประเด็นที่กล่าวมาในเบื้องต้นก็คือปัญหาเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลักแห่งนครล้านนาของเรานี่นะครับ ฉะนั้น เทศบาลนครเชียงใหม่เรามีถนน สี่ร้อยเก้าสิบห้า สายเป็นถนนหลักนะครับ สองร้อยสิบสอง สายเป็นถนนเสริมเหล็กคอนกรีต ทั้งหมดนี้นะครับยังมีตรอกซอกซอยอีกมากมายที่เราจะพัฒนามาเป็นทางลัดให้กับวิธีการแก้ปัญหารถติดของเรานะครับ ก็คือจะพัฒนาตรอกซอกซอย ที่จะเป็นทางเลี่ยงในการเดินทางเพื่อที่จะลดปริมาณบนถนนเส้นหลักลงให้ได้นะครับ โดยจะพัฒนาซอกซอยที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ ล่วงล่วงล้ำพื้นผิวการจราจรของผู้ประกอบการที่ไม่เคารพกฎหมายจะบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดขึ้นนะครับ นโยบายที่ห้าของผมก็จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องคลองแม่ข่าเราคลองแม่ข่าเรานี่เป็นคลองแม่ข่า เชิดหน้าชูตาของเขตเทศบาลเรามาโดยตลอดนะครับ ผมต้องการที่จะผลักดันให้มีการรักษาความสะอาดแม่น้ำลำคลองไม่ให้มีกลิ่นส่งเน่าเหม็น โดยจะมีนโยบายมาตรการจูงใจทางด้านภาษีให้กับผู้อาศัยที่อยู่ด้านตามริมคลองแม่ข่า โดยหาวิธีการที่จะ ใช้ระบบบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะเอาน้ำเสียลงคลองแม่ข่า เพราะปัจจุบันคลองแม่ข่าเรามีปัญหาเน่าเหม็นก็เพราะเหตุที่ว่า ผู้อาศัยอยู่ด้านคลองแม่ข่าที่ปล่อยน้ำทิ้งเสียเน่าเสียลงมานะครับ
อีกเจ็ดวินาทีครับ
นโยบายทั้งห้าผมนี่สามารถที่จะปฏิบัติได้ภายใต้งบประมาณจำกัดที่ปีพันกว่าล้าน ปีบริหารงานมีสี่ปี ฉะนั้นเป็นนโยบายที่สามารถจับต้องได้ ไม่เป็นนโยบายเพ้อฝัน ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโปรดสนับสนุนให้โอกาสผมทำงานเบอร์หกนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับคุณนนท์ หิรัญเชรษฐ์นะครับเบอร์หกก็ได้พูดถึง